เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนใจหายไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดได้มีการรายงานนะครับว่าร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ดังได้ออกมาโพสต์ประกาศปิดกิจการนะครับหลังจากที่เปิดให้บริการมานานกว่า เจ็ด ปี ซึ่งทำให้ลูกค้าหลายคนนะครับต่างรู้สึกเสียดายแล้วก็ใจหายกันเป็นอย่างมากนะครับพร้อมกับออกมาเปิดเผยเหตุผลชัดเจนนะครับว่าเป็นเพราะอะไรที่ต้องปิดตัวลงแบบนี้ เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าทำเอาหลายคนใจหายกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดร้านอาหารบุฟเฟ่ชื่อดังนะครับอย่างร้านสูตรเตี๋ยวณปราณบุรีนะครับได้มีการออกมาประกาศข่าวเศร้าขอปิดกิจการหลังจากที่เปิดให้บริการมานานกว่า เจ็ด ปีนะครับโดยได้ออกมาประกาศโพสต์ผ่านเพจ Facebook นะครับระบุว่าสวัสดีค่ะผักกาดเป็นเจ้าของร้านสูตรเตี๋ยวณปราณบุรีวันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจและเสียดายที่ทางร้านต้องประกาศปิดตัวลงอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้หากท่านใดสนใจเซ้งกิจการต่อทัก inbox ได้เลยนะคะแต่เรายังมีอีกร้านนะคะชื่อร้านเหลือแต่หอยซีฟู้ดตั้งอยู่กทมลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดลูกค้าคนไหนที่คิดถึงสามารถมาหาเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งสำหรับสาเหตุที่ต้องปิดตัวลงที่ผ่านมาประกาศให้เวลาสาขาสองไปซะมากทำให้สาขาหนึ่งก็เริ่มถอยลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าไม่สามารถดูแลควบคุมเองคนเดียวได้ทั้งสองสาขาและเนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ร้านไม่สามารถไปต่อได้หลักๆก็คือ หนึ่ง ต้นทุนอาหารทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆค่าขนส่งสูงขึ้นแต่ร้านก็ไม่สามารถที่จะขึ้นราคากับลูกค้าไปได้มากกว่านี้ สอง สภาพแวดล้อมของร้านทำเลเช่นที่จอดรถและ สาม สภาพในร้านเนื่องด้วยรายจ่ายเพิ่มรายได้น้อยลงอันดับแรกค่าไฟแอร์หลายตัวและตู้แช่ และนอกจากนี้ก็คือค่าแรงพนักงานเพราะว่าต้องใช้พนักงานเยอะมากทางร้านเป็นบุฟเฟ่ต์แบบพร้อมทานที่ทำให้ลูกค้าทุกอย่างปิ้งย่างปรุงสดพร้อมบริการเสิร์ฟทางร้านก็ไม่ได้บวก service charge เพิ่มให้กับลูกค้าทำให้ภาระอันหนักอึ้งนี้ตกอยู่กับทางร้านอันนี้เป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่เอามาเล่าให้ฟังโดยทั้งหมดนี้รวมกันทำให้เกิดสภาพร้านเริ่มถดถอยไปทีละนิดยอมรับว่าทั้งเสียใจและเสียดายมากๆที่ต้องปิดตัวลงร้านเปิดให้บริการมากว่า หกเจ็ด ปีแล้วปีนี้แย่สุดๆจริงๆท้ายนี้ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากเลยนะคะที่มาอุดหนุนร้านโดยตลอดยังไงขอฝากอีกร้านอีกสาขาหนึ่งของเราด้วยนะคะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์